คนอื่นน่ะ
เอาคนละสองตัวนะ
ใช่
สองตัว เป็นคนละสองตัว
เป็น 10 ตัว
คน 10 ตัว
ขอบคุณ ขอบคุณครับป้าที่แถมให้ตัวหนึ่ง
ครั้งแรก ก็ได้นั่งกัน นั่งกันข้างในเลยลูก
ครับ เอาหอยแมลงภู่
เอาเสียเวลากินแค่รีวิวตรงนี้แหละแล้วไปแล้ว
ไปแมงภู่โลด้วยเหรอ
เดี๋ยวนี่ มาดูนี่ เฮียต้องการแบบ
กินนี่ กินนี่
อาจารย์มาถ่ายรูปนี่
หมึกสดด้วยไหม
อาจารย์ต้องการสักตัวไหม
มันคืออะไร
ปลาหมึกไง หมึกที่เขากำลังนิยมอยู่ตอนเนี้ย ใส่ปากแล้วซดเลยอ่ะ
อาจารย์ลองเอาหน้าไปใกล้ๆ หน่อยครับ อาจารย์ต้องการ หมึกก็กินครับ